สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียชาแนลนะครับผมเนาะ คืนนี้จะไม่ก่อกองไฟนะครับ เอฟ ซี สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับ เอฟ ซี เด็กๆสี่ขาของเรา สาเหตุที่ไม่ก่อกองไฟนะครับลมแรง แล้วก็นี่ตก รู้สึกว่าจะเป็นลมหนาวนะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับมากมายครับผมนะ แต่ความปลอดภัยของเด็กๆครับผม ในเมื่อขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งเสื้อที่ว่า เอฟ ซี ที่น่ารักส่งมาให้นะครับ คาดว่า <laughs> น่าจะไม่ได้ใส่ครับผมเพราะว่าลองตัวลองใส่แล้วกัด <laughs> ตอดเอง ก็เลย ลุงเดีย เอาแบบนี้ให้นะครับนี่เอาแบบนี้ให้ นะครับใส่ยาแล้วก็นี่จะเล่ม ป้านางไม่ไว้วางใจครับ ข้างๆของบุญรอด กลัวว่าลมจะมาทางนี้ด้วย ก็เลยจัดอีกมุมนึงเข้าไปอีกครับผม อืม ทีนี้ไม่ต้องห่วงครับ อุ่น อ่า จะมาบุญรอด นะ อุ่นไหมทีนี้ เลื่ออย่างเดียวบุญรอดว่า เลื่ออยากออกจากขอกอย่างเดียว กว้างนะครับ เอฟ ซี ดูนะนี่ขนาดว่าตั้งดีๆตั้งลูกนะครับ หญิงเล็กทำไรทำไร นี่นี่ไม่ทันข้ามคืน แงะแล้ว มาลุ้นกันนะครับ ตอนเช้า ว่าปลายาจะอยู่ดีปกติหรือว่าเละเทะนะครับ น้องอย่าไปกัดดึงมันเข้าใจไหม ที่ลมหนาวมาทีนี้มันจะทำไงอ่ะ ปล่อยให้นอนหนาวนะทีนี้ อย่าไปกัดดึงนะ นะ จะเล่มเกี่ยวกี่ผืนแล้วอ่ะฮะหืมอย่านะ นะดีๆนะอย่านะหืม หืม อย่านะเข้าใจไหม ฮะ เข้าใจนะให้มันนอนอุ่นๆเข้าใจไหม ไปกัดเล่นมันทำไมอ่ะ ยังอีกไม่ฟังอีกไม่ฟังอีก ไม่เห็นพี่บุญรอดกัดเลยจะมาบุญรอด บุญบุญรอดไม่ค่อยดึงแล้วครับ มีแต่นี่แหละแม่ลูกสองคนนี้แหละ นี่นะครับฟังบุญรอดก็ไม่ก็ไม่ดึงนะครับไม่ว่าสเลมเกี้ยวนะครับ เออดูเลยเออจัดการเลยบุญรอดจัดการเลยเออ เดี๋ยวก็หนาวหรอก อืม อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ของเขาครับผม <laughs> เออเอาเล่นกันเออเอาเอาเออเอาดูดีๆหัวติดเดี๋ยวหัวก็ติดหรอก ลุงเดียวว่าเออฟังของบุญรอดเป็นสเลมเกี้ยวแล้วนะครับคงจะโอเค ก็เลย กันในฝั่งนี้นะครับก็ดีๆครับยิ่งเหล็กกัดเละเทะหมดสเลมเกี้ยวเนาะ ป่านทางก็เลยไปเอามาอีกจันนึงอีกครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ที่นี่ สบายใจเลย เดี๋ยวก่อนแม่นางก่อนกินข้าวเข้าใจไหม อีกแป๊บหนึ่ง เล่นกันก่อน ก็ลุงเดียทำได้เท่าที่กำลังนะครับผมนะของคุณปานางเนาะ ก็อย่าหวานนะครับ เอฟ ซี เนาะ เราทำตามกำลังที่ว่าเรามี นะครับ แล้วก็แม่เขา ลำบากเวทนาแน่นอนครับผม มีก็กินกันไม่มีก็อดกันไปด้วยกันครับ เชื่อไหมกับ เอฟ ซี วันก่อน อาหารหมดนะครับไม่ได้ไปซื้อ มีแต่ไข่นะครับ ดีว่าซื้อไข่ไว้ก็เลยตอดไข่นะครับนั่นข้าวให้เด็กๆ คลุกข้าวคลุกไรนะครับหุงข้าวให้เขากินไปก่อน นะครับ ก็มีอะไรได้กินนั่นครับลุงเดียกิน กับปานางกินไก่ก็ว่ากินไก่ครับ ลุงเดียปานางกินไข่ก็กินไข่เนาะ ไม่ปล่อยเด็กๆ ตามกำลังนะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ไม่ปล่อยเขาอดแน่นอน ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ว่าให้กำลังใจและติดตามกันมาตลอดนะครับผมเนาะ ก็ยังมีปลาป้ายนะครับคอมเมนต์เดี๋ยวว่าทางใน Facebook ของป้านางของป้าวันหรือว่าใน Facebook ของ ในช่องของเดียนะครับนานๆมีลุดนะครับยอดวิวตกวันนั้นแบบนี้นะครับมัน ถ้าว่าเราละโมบบางไรบางเห็นแก่เงินมันการแล้วแต่เขาคิดนะครับผมนะ เมื่อสมองคุณคิดได้แก่นั้นก็เอาแก่นั้น ถ้าว่า เราละโมบ ก็แล้วแต่คุณครับก็ให้คุณคิดแล้วก็ประสาทไปนะครับผมนะ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อันนั้นเรื่องของคุณปัญหาคุณครับ ปัญหาผมผมมีความสุขครับผม ถ้าผมละโมบเงินทองนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะเอาเด็กๆมาเป็นภาระทำไมได้ครับผม นะครับถ้าว่าคนมีความคิดมีวุฒิภาวะนะครับผมเนาะ น่าจะดูออกครับผม นะ เล่นกับน้องดีๆเนาะ แล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นตอนนี้นะครับดูแลเขามาเป็นปีๆแล้วครับผม ถ้าละโมบนะครับจะเอาเงิน <laughs> ที่ห้ามาได้นะครับ ที่พวกคุณคอมเมนต์ว่าพวกผมละโมบเงินทองนะครับ คงจะไม่เจียดมา หมดกับเด็กๆหรอกครับ นะ ถ้าคุณรู้จริงเห็นจริงหรือว่าคุณได้อยู่ที่นี่คุณก็น่าจะรู้นะครับแม้แต่ว่าพอขาอ้วนก็ยังรู้นะครับ <laughs> ว่าเราใจกับข้าวเราเจอกับข้าวไปให้ไกลได้แบบไหน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วุฒิภาวะในด้านความคิดนะครับ ให้มันสูงสักนิดครับ อย่าให้ต่ำมันจิตใจที่คุณคิด อย่าให้ต่ำมันจิตใจนะครับผมนะ จิตใจต่ำแล้วก็สมองสั่งแล้วก็มือพิมพ์ จังไรซึ่งวุฒิภาวะเหลือเกินครับ เอาครับผมเนาะ แต่สำหรับในจองลุงเดียมไม่ค่อยมีนะครับน้อยพอลุงเดียมบอกแล้วบล็อก หรือไม่ก็ส่วนกลับแล้วก็บล็อกครับผม นะครับ <coughs> แต่ก็ยังบอกป้านางนะครับปล่อยป้าน เพราะเรา ไม่ได้รู้สึกไรครับ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพิมพ์ก็ยังบอกป้านางนะเราจะไปสนใจทำไมไรครับผม อย่าเอาขยะมาใส่หัวครับ เอาแต่สิ่งดีๆก็ยังเดียวบอกนะครับกอบโกยมันครับความสุขกอบโกยสุขภาพไปมากที่สุดนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ สุขภาพดี มีความสุข จิตใจมีความสุขกอบโกยกันให้มากๆอย่างที่บอก เอฟ ซี ทุกคนอวยพรทุกคนครับไม่ได้อวยพรนะ เอฟ ซี ร่ำรวยนะครับผมเนาะ แต่อวยพรนะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดี รวยความสุขรวยสุขภาพมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับอายุเรามันไม่ได้ยั่งยืน เป็นหมื่นปีพันปีแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ก็อุ่นใจไปนะครับ ที่เด็กๆไม่นอนหนาวนะครับเพราะลมมันแรง ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ กดใน เอฟ ซี นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ